สวัสดีครับ พ้อกับบ่าวชัยภูมิ Official นะครับเนาะ มื้อนี้เนาะ ผมก็สิมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับหญ้ากล้วยเนาะพี่น้อง บางท่านบางคนเนาะครับ ที่เขาเคยเข้ามาเบิ่งคลิปบ่าวชัยภูมิเนาะครับ ก็สิรู้ว่าการกำจัดหญ้านั้นเขาเฮ็ดแบบใดเนาะครับเนาะ แต่มื้อนี้ก็สิมาพูดถึงอีกจักรอบหนึ่งกันแล้วกันเนาะครับ หลังจากเห็นหลายๆคนเนาะ คอมเมนต์กันมาว่า คือบ่เห็นมีหญ้าปานใดนะครับเนาะ เขากำจัดหญ้าแบบใดนะครับ ก่อนสิพาไปเบิ่งนั้นก็อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวชัยภูมิให้นำครับผม เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งกันครับว่าหญ้าป่ากล้วยนั่นเป็นแบบใดนะครับเนาะ เคยเห็นแล้วมันคือบ่ค่อยมีหญ้าปานใดนะครับ ตามจริงแล้วนะครับ หญ้ามันก็มีอยู่เนาะครับเนาะ แต่ว่าช่วงนี้มันบ่ค่อยมี เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นหน้าร้อนพี่น้อง ฝนมันบ่ทันตกลงมาเนาะครับเนาะ มันก็เลยหญ้ามันบ่ทันขึ้นครับ ส่วนที่เห็นเป็นที่มันขึ้นอยู่นี่ มันสิขึ้นตามสายน้ำหยดพี่น้อง นี่ครับ มันสิมีขึ้นอยู่บ่หลายครับ สิเป็นหญ้าเป็นต้นเนาะครับ เป็นหญ้าพวกตีนกับแก้เนาะครับเนาะ นี่ครับ เขาก็ใช้วิธีการถอนเอาครับ แรกๆเลยเนาะครับเนาะ กล้วยปลูกใหม่ครับ แนะนำเลยนะครับเนาะ ให้ใช้วิธีการถอนนะครับ ดีที่สุดเลยครับ เพราะว่าการเฮาพ่นยานะครับ มันสิไปถืกต้นกล้วยเฮาตายได้นะครับเนาะ อย่างคลิปก่อนหน้านี้บ่าวชัยภูมิก็ถ่ายเบิ่งแล้วว่ามันถืกเนี่ย ถืกกล้วยนะครับ ฉีดยาถืกกล้วยตายนะครับเนาะ เฮาก็ใช้วิธีการถอนนะครับ นี่ครับ ถอนออกเลยนะครับเนาะ นี่ครับ ส่วนยาที่ใช้นะครับ ก็สิเป็นพวกตระกูลกลูโฟซิเนตแอมโมเนียนะครับ ที่อยู่นี่ใช้นะครับเนาะ ยาตัวนี้ครับ มันสิฆ่าได้ทั้งหญ้าใบแคบใบกว้างนะพี่น้อง มันสิฆ่าได้เบิดทุกหญ้าครับ ที่ใช้ฉีดนะครับเนาะ เดี๋ยวอีกพอมันโตขึ้นมานะครับ มันก็สามารถเอายาพ่นได้นะครับเนาะ เพราะว่ากล้วยมันสูงแล้ว มันใหญ่แล้ว มันสิบ่ทำให้กล้วยมันตายนะครับเนาะ แต่ช่วงนี้ก็ต้องใช้วิธีการถอนไปก่อนนะครับเนาะ นี่ครับ หญ้าก็สิอยู่ประมาณนี้ครับนี่ มันสิเกิดนำเฉพาะสายน้ำเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นหน้าร้อนอยู่ พอหน้าฝน เข้าช่วงหน้าฝนเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิฮอดหน้าฝนแล้วครับนี่ มันสิเกิดขึ้นคือกันครับ หญ้านี่สิหลายคือกันครับ การฆ่าหญ้าก็คือต้องใช้ฉีดอย่างเดียวแหละครับ บัดทีนี้ ช่วงนี้มันบ่ทันขึ้นเนาะ ครับ อย่างที่เห็นก็สิเป็นแปนนะครับ พี่น้อง บ่ค่อยมีหญ้าปานใดครับ ช่วงนี้บ่ทันมีนะครับ บ่แม่นว่ามันบ่มีเด้อครับ มันมีอยู่ แต่ช่วงนี้มันบ่ทันขึ้นซื่อๆ ถ้ามันขึ้นมันก็สิมีตามสายน้ำหยด ที่หม่องมันเป็นความชื้นนะครับ มันจั่งสิขึ้น อยู่ตรงกลางจั่งซี้ครับ มันบ่ทันขึ้นนะครับเนาะ พุ้นล่ะครับ รอฝนตกมาพุ้นล่ะครับ เขียวปึ๊ดคือกันครับ เดี๋ยวถ้าเบิ่ง เดี๋ยวช่วงนั้นเดี๋ยวสิพามาเบิ่งอีกครับ ช่วงหญ้าหลายๆ เนาะ นี่ครับ นี่ สิมี ส่วนมากสิมีด้านข้างนะครับ หญ้านี่ครับ นี่ครับ เป็นหญ้าตระกูลกก ตระกูลหวายนะครับ นี่ครับ ซุมนี้สิกำจัดยากแน่หน่อยหนึ่งนะครับเนาะ แล้วก็ใส่ยาที่อย่างที่ผมบอกครับ ตายคือกัน ตายเบิดครับ ที่ใส่นี่ตายเบิดเลย ตระกูลกลูโฟซิเนตนะครับ บ้านเฮาก็สิมี เฮาก็เบิ่งตามตัวยาครับ เฮาเบิ่งยี่ห้อบ่ได้ เฮาเบิ่งตามตัวยานะครับเนาะ กลูโฟซิเนตแอมโมเนียนะครับ ฆ่าได้เบิดทุกหญ้าครับ จั่งตรงนี้นะครับ ก็ถอนไปแล้วสองรอบคือกันครับ รอบแรก รอบก่อนสิถอนนั่น คือมาฉีดยาก่อนพี่น้อง มาฉีดยา บัดทีนี้มันถืกกล้วยตายพี่น้อง เขาเลยบอกว่าบ่ต้องฉีดครับ เลยให้การวิธีการถอนครับเนาะ ถอนไปสองรอบแล้ว รอบล่าสุดก็ผ่านไปเมื่อวันประมาณ 2-3 อาทิตย์ก่อนนะครับ เดี๋ยวก็คงสิได้มาถอนอีกรอบหนึ่งแหละผมว่า นี่นะครับนะ ก่อนสิเข้าหน้าฝนครับ ต้องได้มาถอนอีกนะครับ กล้วย หญ้าก็มีครับ แต่ตอนนี้มันบ่ทันขึ้นซื่อๆ นะครับเนาะ บ่แม่นว่าบ่มีหญ้าเลยครับ นี่นะครับ ป่ากล้วย สวนกล้วยนะครับเนาะ กล้วยที่เฮาปลูกใหม่ๆ นะครับ แรกๆ ก็สิประมาณนี้เนาะครับเนาะ หญ้าก็สิบ่ทันขึ้นครับ เพราะว่ามันบ่ทันถึงหน้าฝนเนาะพี่น้อง แล้วเมื่อกล้วยผ่านไปประมาณปีหนึ่งหรือ 2 ปีนะครับเนาะ เมื่อกล้วยไปอยู่ในโรงเรือนเนาะครับ กล้วยมันใหญ่ มันสูง บัดทีนี้กล้วยมันสิกลายเป็นปกคลุมหญ้าเด้พี่น้อง บัดทีนี้ หญ้ามันสิบ่ค่อยขึ้นครับ บัดทีนี้ เพราะว่ากล้วยมันสูง กล้วยมันใหญ่เนาะครับเนาะ มันสิคลุมหญ้าไว้ครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันอยู่ในโรงเรือนพร้อมบัดทีนี้ แล้วหญ้าสิเกิดจั่งใดนั่น หญ้าสิไปเกิดรอบนอกพี่น้อง รอบๆ นอกไปโรงเรือนครับ ส่วนตรงกลางแบบนี้สิบ่ค่อยมีปานใดบัดทีนี้ครับ สิมีหน่อยนะครับเนาะ หญ้าครับ ส่วนหญ้าในสวนกล้วยนะครับ ผมว่ามันบ่หลายปานใดครับ บ่คือสวนแนวอื่นเนาะ ผมว่า ตั้งแต่ผมอยู่มานะครับเนาะ ผมสังเกตเบิ่ง มันสิมีเฉพาะตอนเฮาปลูกใหม่ๆ จั่งซี้แหละครับ มันสิมีหลายแหน่จักหน่อยนะครับเนาะ ปีแรกนะครับเนาะ เมื่อเข้าปีที่ 2 ปีที่ 3 ไปนี่สิบ่ค่อยมีปานใดนะครับเนาะ เพราะว่ากล้วยมันสิปกคลุมกันไว้ครับ แล้วอีกอย่างเพื่อผ่านไปปี 2 ปี ใบกล้วยที่เฮาตัดเนาะครับเนาะ เขาสิบ่เอาทิ้งนะครับ เขาสิเอาปกคลุมไว้นำพื้นจั่งซี้แหละครับ แล้วที่หญ้ามันสิขึ้นบ่ได้เนาะครับเนาะ นี่นะครับ นี่ตรงนี้ก็กำลังสิสร้างโรงเรือนเนาะพี่น้อง เริ่มวางสลิงแล้วครับ ส่วนฝั่งพู้นก็ยกขึ้นแล้วนะครับเนาะ บ้านใส่แต่ผ้ามุ้งครับ รอใส่ผ้ามุ้งแล้วครับ นี่นะครับ วิธีการกำจัดหญ้านะครับเนาะ เอาแบบคร่าวๆ ก็แล้วกันเนาะ ผมหวังว่าทุกคนสิพอเข้าใจอยู่ดอกเนาะครับเนาะ การกำจัดหญ้าก็บ่ต่างกันครับ เฮ็ดคือกันนะครับ ควบคุมหญ้านะครับเนาะ บ่ต่างจากการกำจัดหญ้าบ้านเฮาเลยนะครับเนาะ พวกยาฆ่าหญ้าก็ใช้ประมาณเดียวกันครับ เพราะว่าเขาก็บ่ใช้แฮงคือกันเนาะ เขาก็มีกฎหมายควบคุมคือกันว่า เขาห้ามใช้ยาตัวใดตัวใดคือกันครับ เขาก็สิใช้พวกยาฆ่าหญ้าธรรมดานี่แหละครับ เผาไหม้ดูดซึมแน่เนาะครับเนาะ อยู่ในปริมาณที่พอเหมาะครับ แต่ก่อนหน้านี้อาจสิใช้ยาแฮงนั่นก็มีส่วนคือกันครับ ตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อรุ่นแม่เพิ่นมาเนาะครับเนาะ แต่ทุกมื้อนี้มันบ่ได้แล้วครับ การใช้ยากำจัดวัชพืชนะครับ มันก็มีกฎหมายควบคุมนะครับเนาะ เฮาสิใช้ยาแฮงคือเก่าบ่ได้ครับ นี่แหละครับสวนกล้วยหอมคาเวนดิชนะครับ กล้วยหอมเพาะเนื้อเยื่อของเฮานะครับเนาะ เป็นจั่งใดนะครับเนาะ เอาคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับพี่น้อง รู้สึกว่าแดดสิฮ้อนแล้วล่ะพี่น้อง แดดกะจ้าเนาะพี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆ ครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับเนาะ คลิปนี้ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ